สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับกับช่องสบายๆตายโอมนะครับผม ห่างหายกันไปนานหลายอาทิตย์ครับผม คือไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ ตอนนี้ก็มีเมนูเด็ดๆให้ทุกท่านได้กินครับผม นั่นคือเมนูอะไร นี่ครับ หอยปัง หอยปังต้มลวกครับผม ใส่ใบสมุนไพรร้อนๆกินเลย
นี่ค่ะ
แล้วก็นี่หอยปังตัวใหญ่
โอ
วันนี้อยากกินเนื้อแซ่บๆครับผม
ใหญ่มาก
แล้วก็ตำถั่วใส่มะกอนี่ครับเมียจัดให้ แล้วก็มีแก้มหน่อไม้ มีแตง แล้วก็แคบหมู แล้วก็กุนเชียงเหลือนั่นเองครับ
อุปกรณ์
อุปกรณ์เรา นี่แล้วมี
อุปกรณ์กินหอย
จิ้มหอยครับ ซื้อมาเขาแถมมา นี่วันนี้อยากกินหอยปัง มาครับ เตรียมข้าวเตรียมปลาไปกินกับเราเหมือนเคยครับ กับสบายๆตายโอม เซฟตำกันมา
ไหนต้องลองก่อนหอย
เอาตัวใหญ่เลย
ไหนอะจกออกมาเลยเหรอ
อืม อ่ะไปต้องพูดช้าครับ
อืมอย่างนี้ได้เหรอ
จัดเลย ขอจัดตัวเล็กก่อน นี่
ลองสิว่าเด็ดแค่ไหน
อืม นี่
ใหญ่ๆเลยค่ะ
แล้วผมอยากครับ
อืม
น้ำจิ้มเขาจะเป็นแนว ไม่ได้ตัดหวาน ไม่ใช่ซีฟู้ดแบบหวานนะเปรี้ยวๆอมเค็ม อืม นี่ครับ หากินยากครับเดี๋ยวนี้ อืม อืม
อืม
หอยปังกับหอยเชอรี่ก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าหอยเชอรี่มันจะเหนียวกว่า
นี่ค่ะ กินสมุนไพรไปด้วยค่ะ
อืมโหระพา
นี่เดี๋ยวกินกับส้มตำดีกว่า
อืม ก็ครับหมูละ
ส้มตำตำเองก็จะอร่อยนะคะ
สดน้ำหอย อืม จิ้มน้ำตำดีกว่า
อืม เกือบไปแล้วค่ะ
อืม
จะกิน โหระพาเกือบได้กินอันนี้ไปด้วย
อืม
อืม
เจียงแล้ว
อืมโหระพาอร่อย
หอม
อืม
นี่ครับ จับตัวใหญ่ๆหน่อย อืม เอ้าไส้ขาดครับ ช่วงนี้มันเหมือนยังไม่มีตัวครับกินไส้อร่อยแต่ถ้าช่วงที่มีตัวอ่อนๆแล้วกินไม่ได้อย่างนั้น
อืม
เมื่อค่อยดึง เราลวกสองรอบมันก็เลยขาด
เย็นนี้มาหมดแล้วใช่ไหม
อืม
อืม นี่ค่ะ ใกล้ๆกันเลย
อันนี้ครับอือหือ
อืม เขาบอกว่าครั้งแรก
แคบหมูด้วย สมัยเด็กๆนี่ไป หางมตามคลองแล้วก็มาเผากินนะอร่อย
ไม่เคยกินอ่ะเอาจริงๆเคยกินแต่ก็หอยหอยขมเหรอหอยจุ๊บอะ
อืม อืม ปกติเขาไม่ให้กินลูกตามันนะถ้าไม่ทำสุกอ่ะแต่นี่มันทำสุกกินได้
เหรอ
เขาบอกว่ากินแล้วปากจะเบี้ยว
เอ้า
อืม
เราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อืมไม่เป็นไรทำสุก เจอมันมะกรูดโหระพา อืมมีแต่แนวแซ่บๆวันเนี้ย
เป็นของอร่อย
หน่อไม้ก็หน่อเล็กไปเลย
อืม ใหญ่จริงเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห อืม
เดี๋ยวนี้หากินยากไม่ค่อยมีแล้วครับหอยปัง มีแต่หอยเชอรี่ ส่วนใหญ่จะเป็นหอยปังที่เขาเลี้ยงตอนเนี้ยของธรรมชาติไม่ค่อยมีแล้ว มันนึบๆเดี๋ยว
อืม ช่วงโควิด กินสมุนไพรเยอะๆนะคะ นี่โหระพาเขาหอมเนาะ
อืม สดสดๆลวกใหม่ๆอ่ะ
อืม
อืมโห The Big ใหญ่มากอันเนี้ย
อืม อืม
เอาไม้ไม่ตาย
หน่อไม้สดจริงๆค่ะ กระเด็นเลย
กระเด็นกระดอน อือหือปลายติดอยู่เลย
ตัวน้อยก็มี คนละไซส์อะ
ชื่นใจกินแล้ว
อืม
อืม จิ้มน้ำส้มตำนี่ครับแซ่บดี น้ำจิ้มไม่ค่อยโดนปันใด
ส้มตำแซ่บเนาะ
อืม เข้ากัน
อืม
อืม
แตงกวา
อืมหลายอย่างจะ
อืม
กินไม่ทั่ว แซ่บจริงอะไรจริงอะไรจัง
อะไรจริงอะไรจังปังปุริเย่เหรอ
โอ้ย สำลัก มุกเมีย
ความรักปังปุริเย่เหรอ
โอ้ย อืมหมาอ่อน
ว่าน้ำอ่อนหนึ่งหน่อไม้ อ่อนๆอย่างเดียว อืม
อืม
เออ
เผ็ด ชื่นใจ
อืม
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับหอยปังลวกแล้วก็ส้มตำ ถั่ว ปูปลาร้าแล้วก็นี่ครับหน่อไม้และผักแก้มครับผม ยังไงสองเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะครับผม ยิ่งชอบก็ยิ่งแชร์ยิ่งไลค์เยอะๆครับผมอย่างที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมและกดกระดิ่งด้วยครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย